ข่าวด่วนกันทุกคน ไม่ต้องเดากันแล้วนะครับ ว่าใครคือคนแต่งเพลงประกอบภาพยนตร์ ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ขับร้องนะครับ ล่าสุดครับทุกคนอาจารย์ตั้มนครินทร์พันธ์ไทยก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับ ทางด้านอาจารย์ตั้มนครินทร์ครับทุกคนได้มีการโพสต์ร่ายยาวเนี่ยโดยเขียนข้อความนะครับเอาไว้บอกว่าส่งงานเพลงที่เขียนให้น้องอุ๋งอิ๋งร้องเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเพลงที่สื่อถึงเรื่องราวของเด็กบ้านนอกคนหนึ่งซึ่งกว่าจะมาถึงวันนี้มีหลายรสชาติในผลงานเพลงนี้ครับ ต้องติดตามนะครับ ติดตามได้ที่ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ที่จะฉายในวันที่ 28 สิงหาคมนี้ อย่าลืมนะครับ ขอบพระคุณบอสโจ และท่านทนายเอ ที่ทำให้ผมเป็นส่วนหนึ่งนะครับ กับผลงานชิ้นนี้ ขอให้ปังไปด้วยกันนะครับ นี่คือข้อความครับทุกคนที่อาจารย์ตั้มนครินทร์พันธ์ไทยได้มีการโพสต์นะครับ พร้อมแท็กมายังครับทุกคนแม่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็อุ๋งอิ๋งแล้วก็ทางด้านบอสโจยมนินทร์นั่นเองครับ ซึ่งก็เปิดแชทครับทุกคนที่ได้มีการครับพูดคุยกับบอสโจยมนินทร์ด้วยนั่นเองครับ ซึ่งบอสโจเนี่ยก็แชทไปหาครูตั้มเลยบอกว่า ครูใกล้เสร็จยังเพลงใหม่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ซึ่งครูตั้มนครินทร์เนี่ยก็ตอบกลับมาบอกว่าตอนแรงครับ เดี๋ยวจะส่งไกด์ให้นะครับ ก็เรียกได้ว่าหลังจากที่พ่อโจได้มีการโพสต์นั่นแหละครับทุกคนก็เลยกลายเป็นที่มาของคำว่าขนลุกนะครับ โอ้โห ทุกคนนี่แหละนะอุ้มมองว่าบุญสัมพันธ์กันนะครับระหว่างกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ อย่างที่บอกครับทุกคนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยจะถูกพูดถึงนามสกุลเนี่ยผิดบ่อยๆ ซึ่งนามสกุลอุดทุมนะครับเป็นนามสกุลครับทุกคนหมอลำซิ่งของอาจารย์ตั้มนครินทร์พันธ์ไทยของเรานี่แหละครับทุกคนที่เมื่อก่อนนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ได้ไปเล่าเรียนกับอาจารย์ตั้มนครินทร์แล้วก็ได้วิชาเนี่ยโอ้โหมาหลายอย่างมากๆครับกับอาจารย์ตั้มนะแล้ววิ่งกับกระแสเองเนี่ยเคยจำคำหนึ่งนะครับของอาจารย์ตั้มนครินทร์ได้ด้วยนะ เวลาที่สั่งสอนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับอาจารย์ตั้มเนี่ยก็สอนน้องอยู่เสมอนะทุกคนว่าถ้าดังแล้วเนี่ยไม่ให้ลืมผู้มีพระคุณ หรือว่าถ้าดังแล้ว ขอให้เป็นศิษย์ที่ไม่ลืมครูนั่นเองครับ และปัจจุบันนี้ครับทุกคนเราก็ได้เห็นเสมอครับ ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไม่เคยลืมคนที่อยู่ข้างหลังจริงๆไม่ว่าจะเป็นคุณครูครูตั้มนครินทร์ครับทุกคนที่ได้มีการนะทุกคนให้โอกาสน้องในการทำงานในการสอนน้องร้องลำซิ่งนั่นเองครับ และวันนี้ก็ได้มาร่วมงานกันอีกหนึ่งครั้งครับทุกคนอย่างที่ครูตั้มเนี่ยได้มีการแต่งเพลงให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รัตนาพรวอนแฟนเรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยชื่นชอบนะครับรวมถึงอุ้มข่าวกระแสเอง ชื่นชอบมากครับทุกคนแล้วก็มันคือชีวิตของน้องเลย แล้วก็หนึ่งสิ่งที่อุ้มข่าวกระแสเนี่ยคาดว่าบอสโจยมนินทร์เนี่ยไว้ใจครูตั้มนครินทร์เพราะว่าครูตั้มเนี่ยเคยแต่งกลอนลำนะครับรัตนาพรวอนแฟนนี่แหละให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็เลย รังสรรค์มาเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อเลยครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วน้องมีส่วนสำคัญมากๆครับในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับทุกคน ส่วนสำคัญณที่นี้คือนะครับทุกคนภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะบอกเล่าเรื่องราวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับทุกคน เพราะว่าเพลงเนี่ยก็โอ้โหสื่อถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่แล้วครับทุกคนกับเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ต้องมารอติดตามกันนะครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งสิ่งเลยที่พวกเราได้เห็นนั่นก็คืออุ๋งอิ๋งครับน้องเข้าฉากภาพยนตร์คายอ้อเนี่ยแล้วก็ได้ร่วมแสดงเป็นตัวหลักด้วยนั่นเองครับก็ต้องมารอติดตามกัน แล้วก็ครูตั้มเนี่ยก็เปิดเผยแล้วเนาะอย่างเมื่อวานนี้อุ้มอิ้มเอง ได้มีโอกาสนำเสนอข่าวไปก็คืออุ้มอิ้มพูดแค่ชื่ออาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์แล้วก็ ท่านอาจารย์นักแต่งเพลงอาจารย์ยุ้ยมานะศักดิ์ครับทุกคนแต่ลืมชื่ออาจารย์ตั้มนครินทร์ไป แล้ววันนี้ก็ได้ออกมาเปิดเผยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าคือครูตั้มนครินทร์พันธ์ไทยนั่นเองครับทุกคนที่ได้มีการแต่งเพลงประกอบภาพยนตร์โอ้โหขนลุกมากๆเลยนะครับสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้เลยครับทุกคนที่ทางด้านบอสโจยมนินทร์เนี่ยได้มีการโพสต์นะครับข้อความเนี่ยถึงลูกสาวนะบอกว่าโอ้ผมได้ฟังแล้วก็คือขนลุกมากๆเลยกับเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อนะครับซึ่งบอสโจเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนแต่งนะทุกคนและตอนนี้ก็ทราบเป็นที่เรียบร้อยนะครับและซึ่งพ่อโจก็ได้ออกมาโพสต์ด้วยนะครับบอกว่า อยากจะฟังเพลงที่อุ๋งอิ๋งร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยต้องไปฟังในโรงภาพยนตร์เท่านั้นครับทุกคนขนาดบอสโจเองเนี่ยยังขนลุกเลยนะและพวกเรา FC แฟนคลับและทุกคนที่ติดตามมาตลอดนะครับนะก็ถือได้ว่าต้องไปดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้นจริงๆนะครับบอสโจครับทุกคนได้มีการโพสต์เนี่ยบอกว่าผมเชื่อว่าต้องมีหลายคนนั่งเครื่องบินมาจากต่างประเทศมาวันที่ 28 สิงหาคม 2568 เพื่อชมภาพยนตร์เรื่องนี้คายอ้อนั่นเองครับแล้วก็ยังได้โพสต์อีกนะทุกคนบอกว่าเพลงนี้เพลงภาพยนตร์นี้ที่อุ๋งอิ๋งจะได้ร้องเนี่ยครับทุกคนต้องไปชมใน โรงภาพยนตร์เท่านั้นและทุกคนคิดดูสิครับว่า เสียงของอุ๋งอิ๋งครับทุกคนแล้วเราจะได้ไปฟังเสียงน้องในโรงภาพยนตร์ที่แบบโอ้โหนะต้องบอกว่าระบบแสงสีเสียงของเขาเนี่ยคือจัดเต็มอยู่แล้วและยิ่งประกอบด้วยได้ไปดูหนังที่อุ๋งอิ๋งเล่นและยิ่งได้ไปฟังเพลงประกอบภาพยนตร์อีกนะครับก็ถือได้ว่านะโอ้โหนะอุ้มอิ่มข่าวกระแสแค่ฟังแค่นี้ก็ขนลุกแล้วและยิ่งทราบว่าครูตั้มนครินทร์เนี่ยเป็นคนแต่งแล้วครับทุกคนเนาะโอ้รัตนาพรวอนแฟนไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับละเมียดละไมแบบสุดๆครับทุกคนเนาะบอสโจก็โพสต์นะเมื่อวานนี้นี่แหละที่มีข่าวกระแสได้มีการนำเสนอข่าวไปนะครับซึ่งบอสโจเนี่ยโพสต์บอกว่าป้าดนะครับเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อที่ม่วนที่สุดขนลุกน้ำตาไหลขับร้องโดยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคนเดียวเน้นๆเต็มๆนะครับสะออนเพลงนี้จะดังอีกแล้วครับทุกคนคือต้องบอกเลยนะครับว่าการที่เราจะได้ฟังภาพยนตร์เรื่องนี้เราอาจจะ ได้ฟังนิดๆหน่อยๆก่อนอุ้มอิมคิดว่าน่าจะเป็นน้ำจิ้มก่อนแบบตัวอย่าง teaser อะไรอย่างเงี้ยแต่เพลงเต็มๆเนี่ยอาจจะได้ไปฟังอยู่ในโรงภาพยนตร์แล้วก็ ในส่วนของการปล่อยออกมาเต็มๆเนี่ยต้องเป็นการที่หนังออกแล้ว เราถึงจะได้เข้าไปดันวิวเข้าไปดันให้ถึงล้านวิวกันครับทุกคนน่าติดตามมากๆ ยิ่งเป็นครูตั้มนครินทร์เป็นคนแต่งให้ด้วยเนาะเชื่อว่า FC แฟนคลับหลายคนเนี่ยเฝ้ารอแล้วเนี่ยบอสโจก็มาแชร์แล้วบอกว่ารอฟังในโรงภาพยนตร์เท่านั้นครับ เพลงใหม่นี่สุดเท่านั้นนะครับ FC แฟนคลับบอกแบบนี้นะ ทุกคนครูตั้มกับอุ๋งอิ๋งอ่ะ จะได้มาร่วมทำงานด้วยกันอีกนะครับทุกคนสุดยอดมากๆเลยนะ นี่แหละเนาะบุญสัมพันธ์ที่ทุกคนบอกนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนมิมข่าวกระแสก็ต้องฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับด้วยกันแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับทุกคนแล้วใครรอชมภาพยนตร์เรื่องนี้บ้างครับทุกคนใครที่แบบว่ารอแบบดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในโรงหนังเนาะเราไม่ได้บางคนบอกว่าไม่เข้าโรงหนังเนี่ยมา 20-30 ปีแล้ว ก็จะได้เข้าโรงภาพยนตร์ในตอนนี้แหละใช่ไหมครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วย กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับ